รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย เอ ไอ เอส สี่ จี Advance Isuzu X Series หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power ไทยประกันชีวิต Perspective ในคืนนี้ครับ เราพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่จังหวัดกระบี่นะครับ เพื่อที่จะให้คุณผู้ชมได้เจอกับบุคคลคนหนึ่งที่สามารถเป็นต้นแบบของการอ่านได้เป็นอย่างดีแล้วครับ
ไปอ่านหนังสือเขาบอกเรื่องความสำเร็จคือทุกอย่างเนี่ยมันไม่ใช่มองแค่ความสำเร็จมันต้องมองตั้งแต่รากของมัน
นั่นจึงเป็นสาเหตุที่ทำให้ Perspective ในคืนนี้นำเสนอเรื่องราวของผู้ชายคนหนึ่งครับ ที่ชีวิตเปลี่ยนแปลงไปหลังจากได้ทำการอ่านหนังสือนะครับ จากเดิมจบเพียงแค่ชั้นป หก มีอาชีพเป็นกรรมกร แต่หลังจากที่ได้ค้นพบกับการอ่านหนังสือ ปัจจุบันชีวิตเปลี่ยนไปครับ สามารถสร้างรายได้ให้กับตัวเองได้อย่างเยอะมากขึ้นที่สำคัญยังนำความรู้ที่ได้จากการอ่านนั้นไปต่อยอดเพื่อสร้างรายได้ให้กับชุมชนอีกด้วยนะครับ
คือต้องการให้ชุมชนรวมตัวกันทำการเพาะเห็ดเมื่อก่อนนี้บางคนก็ยังไม่เชื่อหาว่าบ้า
มาติดตามได้ใน Perspective คืนนี้กับชีวิตของผู้ชายที่ชื่อว่าเจ๊ะหัน ยะลาครับ
ถามว่าชอบไหมไม่ชอบหรอกแต่ต้องอ่านให้รักไม่ใช่อ่านให้ชอบ
บ้าง สวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีครับเออ
ทำอะไรอยู่ครับเจ๊หัน
อ๋อเนี้ยมาเลี้ยงเอาอาหารให้ให้ไก่
นี่มีมีไก่อยู่กี่ตัวครับเนี่ย
สองร้อยกว่าสองร้อยกว่าตัว
โอ้ เลี้ยงเองหมดเลย
ยังเอง
ไก่ไข่หรือไก่เนื้อหรืออะไร
ไก่ชน
นี่ไก่ชนหมดเลย
ไก่ชนทั้งหมด
โอ
อันนี้มันเป็นพันธุ์ของพม่าสมไทย
้ โอ้
เป็นไก่นำเข้ามาจากพม่ามาผสมกับไก่ไทยเป็นไก่ชั้นดีของไทยเลย แล้วเวลาวิธีการเลี้ยงของไก่เนี่ยถ้ามีตัวเล็กๆอย่างนั้นนะเราต้องใส่แม่ไปด้วยเพื่อเป็นการปกป้องลูก
อืมทำไมมันชอบทำลายตัวเล็ก
ก็มันชอบตีไงไก่ไก่ไก่ชนน่ะใช่ไหมมันชอบตีตัวตัวอื่น
อ๋อ นี่เพาะขายหรือว่าอะไรครับ
เขาขาย
อ๋อเพาะขาย
ขายคือเป็นขายเป็นอาหารนะไม่ใช่เป็นขายไปไปไปชนไม่ใช่เป็นการพนันนะเลยมีรายได้กับครอบครัวเนี่ย
เขาเรียกว่าไก่บ้านป่ะครับอย่างเงี้ยเวลาเราขาย
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่อ้าวมาเลี้ยงที่บ้านน่ะ
ก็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 เรียกที่บ้านเออใช่ดิเออถูกต้องถูกต้องโอเคเนาะ
ใช่ไหมล่ะ
ใช่ใช่ไก่บ้านมันต้องเลี้ยงที่บ้าน
ใช่
ถ้าไก่ตลาดเขาเรียกไก่ตลาด
<laughs> ใช่
อ่าโอเค
ไปไปนั่งคุยกันเจ๊หัน
อ่าโอเคไปทานน้ำที่นู้นนะ
เออไปไป
โอเค
นี่คือบ้านเจ๊หันเหรอครับ
มันมีสามหลังนี่บ้านน้องบ้านบ้านผมอยู่ด้านนู้นฝั่งนู้น
เนี่ยนะ
อ่ะ มันไม่ใช่ดินู้นด้านนู้น
อ๋อนู่นนู่น
อ่า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เนี่ยน้องสาว เละหน่อยนะเออนะ
อะไรนะ
มันเละหน่อยนะ
อ๋ออ๋อนี่ห้องนั่งเล่น
อ่าเละ ห้องนั่งเล่นดิ
อ๋อ
พักดิ
โอ้
นี่พัก
เก๋จริงๆเลย
โอเคขึ้นเลยมา
ให้เจ้าของบ้านขึ้นก่อนสิ
โอ้โหคนนอกดิเราอ่า
เอาเหรอ ต้องถอดรองเท้าไหม
ไม่ต้อง
นี่ฝึกแบต เตรียมน้องเมย์รุ่นต่อไปเหรอครับ
อันนี้ไม่ใช่น้องเมย์แล้วเป็นน้องขวัญ
น้องขวัญคืออะไร
ขวัญต่างๆนานาไง
ฝัน
อ่านั่นแหละ
อันนั้นมันฝัน
ขวัญขวัญชื่อขวัญ
แล้วขวัญต่างๆนานาได้ไง
คำว่าหัน มันหลายอย่างล้อหันเครื่องจักรหัน
หมูหัน
เออเห็นไหม
อืม
ทุกอย่างหันหมด
อืม
และคำว่าหันเนี่ยอยู่ได้ทุกทิศทุกทางและนี้ก็น้องขวัญก็เหมือนกันขวัญขวัญต่างๆนานาได้ใช่ไหม ใช่ไหม
ผมไม่เข้าใจ งงเลย
งงเลย เราต้องหาเช้ากินค่ำก็จ้างเป็นรายวันเมื่อก่อนนี่บางทำแค่ร้อยหกสิบบาทเอง
อืม
ต่อวันถามว่า ลำบากไหมมันก็ลำบากเราต้องหาเช้ากินค่ำคือวิถีชีวิตเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ย มันแย่กว่านี้อีก พอปีห้าสิบบางเริ่มเป็นคณะกรรมการของมัสยิดตอนนั้นก็ยังทำงานก่อสร้างอยู่นะที่เป็นคณะกรรมการมัสยิดเนี่ยคือมาเป็นคณะกรรมการดูแลเรื่อง สัพบุรุษของชุมชนใครจ้างอะไรก็ทำไปเล็กๆน้อยๆเลยนะเพื่อจะให้ได้มีรายได้กับครอบครัว
ครับ
ทำไปทำมาก็มีโครงการของหนังสือหมุนเวียนในมัสยิด ของธรรมศาสตร์ผมก็คนหนึ่งที่ชอบเรื่องการอ่านก็ไปดูเป็นคณะกรรมการดู เรื่องหนังสือ
ถ้าย้อนกลับไปในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับ เป็นปีที่โครงการหนังสือหมุนเวียนมัสยิดได้จัดตั้งขึ้นเป็นครั้งแรกในหมู่บ้านคลองขนานแห่งนี้แหละครับ โดยมีอาจารย์มกุฎออนฤดีจากสำนักพิมพ์ผีเสื้อที่มีชื่อเสียงเนี่ยนะครับ เป็นผู้ก่อตั้งโครงการ และโครงการนี้เองแหละครับ ก็ทำให้เจ๊หันและชุมชนแห่งนี้เปลี่ยนไปจากการอ่านหนังสือครับ จุดเริ่มต้นที่ทำให้อ่านหนังสือได้ก็คืออาจารย์มกุฎใช่ไหมครับ อาจารย์มกุฎเป็นคนแนะนำให้เจ๊หันอ่านหนังสือเหรอครับ
คือผมผมไม่ได้แนะนำเองนะครับมันเป็นเรื่องความคิดร่วมกันของหลายๆคนแนวคิดก็คือว่าเราจะทำอย่างไรให้ชาวบ้านในประเทศไทยทุกคนได้อ่านหนังสือได้มีโอกาสอ่านหนังสือนี่นี่คือความคิดเพราะฉะนั้นเมื่อคิดแล้วเนี่ยจะต้องหาสักแห่งหนึ่งที่เป็นต้นแบบเพื่อที่จะดูซิว่าถ้าเราให้คนชาวบ้านที่ยากจนแล้วเขาได้อ่านหนังสือเนี่ย มันจะทำให้เปลี่ยนไปได้ไหมวิธีการของโครงการก็คือว่าเราเอาหนังสือที่ไม่เหมือนกันไปไว้ตามที่ต่างๆในใน
มัสยิด
ใช่แต่ละแต่ละกลุ่มคือสี่มัสยิดหนังสือไม่เหมือนกันเลยนะครับ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เราเริ่มต้นที่นี่ที่นี่เป็นแห่งแรกที่ในในโครงการทั้งหมดแปดมัสยิดเป็นหนึ่งในจำนวนแปดมัสยิดที่เราทดลอง
แนวคิดคือแทนที่จะให้เงิน
ใช่ครับ
ก็ให้ความรู้แทน
ยังไม่อาจจะเรียกว่าความรู้ได้แต่เป็นโอกาสที่จะเข้าถึงความรู้
เราก็มองว่าโอกาสเหล่านี้เนี่ยมันโอกาสที่เราหายากส่วนมากมันจะอยู่ในทางตัวตัวเมืองหรือตัวจังหวัดจริงๆแต่เราในชุมชนที่ยากจนเนี่ยเราจะไม่สามารถเข้าถึงในจุดเหล่านั้นได้ที่เรามีโอกาสแล้วเราก็ต้องรับไว้
โครงการหนังสือหมุนเวียนนะคะ เจ๊หันได้ชวนฮันนามาเข้าร่วมโครงการหนังสือหมุนเวียนค่ะ
รู้จักโครงการนี้จากเจ๊หันยะลาค่ะ
หลังจากที่ว่าได้หนังสือหมุนเวียนนี่แหละมันจะทำให้พวกเรานี่รู้สึกว่า อยากจะทำโน่นอยากจะทำนี่อยากจะพัฒนาไอ้นั้นอยากจะพัฒนาไอ้นี่
หลังจากอ่านหนังสือก็ชีวิตก็เปลี่ยนแปลงไป
การเปลี่ยนแปลงของชุมชนแตกต่างจากเมื่อก่อนไปเยอะไหมครับ
คือถ้าเราเราเทียบตอนห้าสิบสามกับห้าสิบเก้าเนี่ยมันมันเห็นเยอะเยอะเกินไปแต่ว่า
เยอะจนแบบว่า
เยอะเกินไป
คนละเหมือนคนละแห่งกันเลยอย่างเงี้ยเหรอครับ
ใช่ครับเยอะมากแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราเห็นชัดเจนก็คือปัญหาซึ่งบางเจ๊หันวิตกเรื่องบ่อนวัวชนนั่นคือสิ่งที่เขามาปรึกษาเสมอว่าเราจะแก้ปัญหานี้ได้อย่างไรเราจะแก้ปัญหาเรื่องการเอาบ่อนวัวชนออกไปจากชุมชนเราได้ด้วยวิธีกฎหมายอย่างไรกฎหมายข้อไหนบ้างเขาพยายามที่จะศึกษาเรื่องแก้ปัญหาชุมชนผมบอกว่าในเมื่อบ่อนวัวชนเขาเข้ามาตั้งโดยถูกกฎหมายเพราะฉะนั้นย่อมยากที่จะเอาออกไปด้วยกฎหมายเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะทำได้ก็คือเราจะทำอย่างไรที่จะให้อยู่กับมันอย่างดีเขาก็เริ่มคิด แล้วท้ายที่สุดเขาก็ไปพบหนังสือเล่มหนึ่งที่ว่าด้วยการปลูกหญ้า ทันทีที่เห็นหนังสือปลูกหญ้าเขาก็คิดได้ว่าอ้าววัวมันวัวมันต้องกินหญ้าแล้วทำไมเราไม่ปลูกหญ้าเพื่อที่จะเอาไปขายเลี้ยงวัวเด็กของเราซึ่งไปมั่วสุมอยู่ในบ่อนวัวชนสนามชนโคนั่นน่ะเราก็ดึงเขากลับมาได้ในที่สุดแล้วมันก็มีรายได้จากการปลูกหญ้า
จากเดิมที่เป็นเกษตรกรสิ่งแรกที่ทำคือไปปลูกหญ้าเหรอครับไปอ่านหนังสือเจออ่า
หญ้าเรื่องการการเป็นมาไปเจอมาแล้วว่าเริ่มคิดกับน้องน้องชายบอกว่าเราไปปลูกหญ้าดีกว่าไหมน้องก็บอกว่าเออโอเคปลูกก็ปลูก เราก็ขายขายดูก่อนก็ตอนนั้นก็กิโลละห้าบาทเองไม่แพง แต่มันก็ขายดีขายดี เอาไม่ทันทุกวันนี้เราไม่ได้ปลูกแล้วแต่คนอื่นเขาปลูกแทนอยู่
แต่ซึ่งได้มาจากการอ่านหนังสือ
ได้มาจากการอ่าน
เพราะฉะนั้นความเติบโตอันนี้เนี่ยมันอาจจะเทียบไม่ได้กับจำนวนที่จะบอกว่าอ่านหนังสือกี่เล่มกี่ร้อยกี่พันแต่ว่าเราเห็นได้ว่าเขาเขางอกงามมาจากข้างในด้วยหนังสือเพียงไม่กี่เล่มเท่านั้นเอง
นี่เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้นเองนะครับที่เจ๊หันได้อ่านหนังสือจากการอ่านเรื่องปลูกหญ้าและสามารถแปรเปลี่ยนให้ชีวิตของเขาและชุมชนเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้แต่ช่วงหน้าครับเราจะมาดูเรื่องราวอีกเยอะแยะมากมายที่เจ๊หันได้ต่อยอดจากการอ่านหนังสือและสามารถเปลี่ยนชีวิตตัวเองและชุมชนไปจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยทีเดียวครับ